แต่ว่าน้ำบกหลายเลยค่ะพี่น้อง เอาลงลงไปเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อว่าเฮาสิ พอได้ปลาเมื่อป่นบ่จ้ะพี่น้องจ้า โอ้ย แม่งเลย อีกตัวนึง เอ้าวู้ วู้พี่น้อง เดี๋ยวพวกข้อสองตัวเลยค่ะ นี่นี่ก็ นี่ เดี๋ยว นี่จ้า เดี๋ยวปลาข้อน้อยน้ำนี่ เอาไปใส่ละ อ่ะ เดี๋ยวอยู่ในกระเป๋าสองตัว เอ้า อย่าไป อย่าไปอย่าไป อ้าว บาทเรียกแขกมันเฮาพี่น้อง จริงๆเงินโดดออกหลายโตอยู่เลยค่ะพี่น้องจ๋า นี่เขาได้สี่โตพี่น้องปลาข้อน้อย ไว้ หากินน้ำมันนอกมันหน้าเฮาค่ะพี่น้อง อันนี้มองผู้น้ำมันจองนี่คือมองสาธารณะเด้อพี่น้องเด้อ เป็นฝายค่ะพี่น้องฝายแตกออกสาขามาเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ทางบ้านผู้น้ำเนินจ่อง หากันต่อค่ะพี่น้อง อ่านได้ป่นแล้วเด้อนี่พี่น้อง ออกตัว หมานเลยหมานเลยค่ะล่องมากเลยสอง นี่ หยุดหยุดหยุด อ่ะ หยุดหยุดหยุด อ่ะ หมานหมานพี่น้อง หาปลาคอหน่อยด้วย ตากแดดไปปน หยุดหยุด ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ตัวที่สาม อย่านะ วู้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  ตัวนี้ อีกแล้วค่ะพี่น้อง เหยียบไว้พี่น้องทำให้ปลาคือ ขอบสวิงไงวู้วู้วู้ วู้วู้ ตัวตรงค่ะตัวตรง โอ้ นี่จริงๆ โอ้พี่น้องนี่ตัวตรง <laughs> ตัวตรงตัวตรงเฮ้ย หยุด หมุนตม หมุนตม <laughs> ได้แล้วได้แล้ว จะพอไหมวะ เจอแล้วเจอแล้ว ไม่ใช่หรอมันไม่เจอ What? ใครแน่ใครแน่พี่น้อง อ่ะพี่น้อง มื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี่ซะก่อนจ้ะโอ้ยม่วนหลายค่ะพี่น้องไปสรุปผลงานของเขาค่ะพี่น้องค่ะ ไปบ่ได้เด้อพี่น้อง แต่ว่า ได้เติบ ไปค่ะพี่น้อง อ่ะพี่น้องจ้าเขาเบิ่งผลงานของเขาค่ะพี่น้อง ล้างมาแล้ว อ่านี่ นี่จ้ะพี่น้องจ้านี่ คอหน่อยเด้อพี่น้องเด้อหามาปนมาปิ่งจ้ะพี่น้อง เออคือคืออยู่กับพี่น้อง นะหาอยู่ให้กินน้ำมันดอกมันหน้าเฮากับพี่น้องค่ะ อืมตัวออกกันหลายหลายค่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปหากันใหม่ค่ะพี่น้อง พาไปใหม่ค่ะพี่น้อง อ่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะพี่น้อง